มาจากคลิปนี้นะ ส่วนลดไป 50,000 บาทนะฮะประกัน 2 ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ปีหนึ่งมีบริการจากไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศ มี 2 คันทั้งสีขาวแล้วก็สีดำเป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับ 1.5 พรีเมียมนะครับออโต้ปี 2022 แล้วก็ปี 2023 ราคานะครับป้ายแดงอยู่ที่ 845,000 นะฮะตอนนี้นะครับไม่ถึง 700,000 นะครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมา SV Center Car ของเบ้งนะฮะสาขา 2 เสรีไทย 64 ท้ายซอยขวามือนะครับ วันนี้นะฮะก็จัดมารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะฮะแบรนด์โตโยต้านะครับ ถือว่าเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งที่น่าใช้งานมากนะครับ ราคานะครับป้ายแดงอยู่ที่ 845,000 นะฮะตอนนี้นะครับไม่ถึง 700,000 นะครับ มี 2 คันทั้งสีขาวแล้วก็สีดำเป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับ 1.5 พรีเมียมนะครับออโต้ปี 2022 แล้วก็ปี 2023 นะฮะสำหรับคันนี้นะฮะ เป็นปี 2022 นะครับผมเลขไมล์40,000 กว่าโลนะครับเป็นรถบ้านด้วยนะครับ เป็นรถบ้านนะครับไม่มีแวกใครที่สนใจเงินสดนะฮะพี่บอกได้เลยว่ามาจากคลิปนี้นะ ส่วนลดไป 50,000 บาทนะฮะแล้วก็ประกัน 2 ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ปีหนึ่งมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศ ลืมเลยนะฮะก่อนที่จะไปชมนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูคันแรกก่อนเลยนะครับรถคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับเป็นตัวท็อปนะครับไฟหน้าสวยๆนะครับมีกล้อง 360 องศา ราคาค่าตัวของเขานะครับ เพียงนะครับ 665,000 นะครับ อันนี้ส่วนลดไปแล้วนะครับ ตัวรถนะครับ ยางเยิงต่างๆนะครับ สวยๆ ยางเป็นเม็ดซิดนะล้อแม็กนะครับ สี two-tone ดิสเบรกสี่ล้อ นะส่วนตัวกระจกเนี่ยมี Blind Spot มาให้มีกล้องมาให้นะครับพอเปิดก็จะเป็นใส่ติดกรอบมาให้แล้ว มี roof rack มาด้วยนะ ตัวนี้คือสามารถไปเพิ่มในส่วนต่อ rack หลังคานะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยมองเหมือนเผินนะ มันก็จะเหมือนพวก CRV เหมือนแบบBRV นะครับ เพราะว่าเป็นคู่แข่งเลยนะครับ ต่างแบรนด์แล้วก็ตัวนี้ราคาประหยัดกว่านะครับอ่ะมาดูภายในกันหน่อย ต้องบอกว่านะครับตัวรถเนี่ยน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับนะครับ ภายในสวยนะครับรถอายุประมาณปีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับไมล์ก็ใช้งานน้อยนะครับ warranty ศูนย์เนี่ยสำหรับ Toyota นะ 5 ปี 150,000 โลนะครับ แล้วก็รับประกันจากผมไปอีกนะฮะ2ปีนะครับอ่ะดูด้านใน ดีไซน์ค่อนข้างสวยเบาะเบิดต่างๆพวงมาลัย MULTI มีกล้องถอยหลังแอร์ออโต้มีในส่วนตัว wireless charger นะครับ ambient light ต่างๆ มีมาให้หมดนะครับ ห้องเครื่องนะครับ นะห้องเครื่องมาดูนะครับ ตัวนี้คือออปชันไม่ว่าจะเป็น traction control กันลื่นไถลนะครับ แจ้งเตือนนะครับ มีหมดเลย ส่วนตัวเครื่องนะครับจะเป็นตัวเครื่องนะครับ 2NR นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเครื่องเดียวกับพวก อะไรนะ Vios นะครับตัวเครื่องเดียวกันเลยนะครับน็อตเดิร์ต่างๆ ไม่มีขยับนะครับ เครื่องแห้งนะครับ เครื่องแห้งเลยนะครับ แผ่นฉนวนกันความร้อนต่างๆเดิมๆนะฮะของเรารับประกันเลยนะฮะใครซื้อไปแล้วก็ไปตรวจสอบเจอว่า วิรถร้านนี้นะฮะมีชนมีพลิกคว่ำมีจมน้ำพี่นะครับขับมาคืนได้เลย แล้วก็ให้ค่าตกใจอีกนะฮะเราจ่ายค่าตกใจไปเลยนะครับ50,000นะครับ สนใจคันนี้แคปนะฮะแล้วก็โทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับนะสีขาวปี 2022 นะครับไมล์40,000นะครับราคาปรับจากหน้าป้ายเหลือเพียง 665,000 ผ่อนนะครับประมาณ 12,000 ลูกค้ามีรายได้ 20,000นะฮะออกคนเดียวจบเลย นะครับจับไฟแนนซ์เร็วสุดนะฮะอนุมัติเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้นอ่ะมาดูคันที่ 2 คันนี้นะฮะสำหรับคนที่ไม่ชอบสีขาวมาดูเป็นสีดำนะครับคันนี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวกัน 1.5 Premium นะฮะปี 2023 นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เลขไมล์60,000นะฮะรถบ้านเหมือนกันซื้อเงินสดไม่มี VAT ก็รายละเอียดนะฮะคร่าวๆ สีดำเนี่ยต้องบอกว่าต้องเป็นคนที่แบบดูแลรักษารถดูดีนะ เพราะว่ามันมีริ้วรอยมันก็เห็นแต่คันนี้ไม่มีเลยนะลูกค้าสวยมาก นะครับ ยาง Bridgestone นะครับนะปี 2022 นะครับ นี่ล้อแม็กขอบ 17 นะฮะ Blind Spot นะครับ กล้องต่างๆมาให้นะครับ ภายในสวยๆนะฮะเห็นไหม ภายในสวยเลยนะฮะดาร์ชบอร์ดต่างๆในส่วนของตัวเบาะเบอร์ต่างๆ สวยๆนะครับ นั่งสบายนะเมื่อกี้ลืมนะฮะเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับ นั่งนะผมขนาดผมนะไซส์ใหญ่นะ สูง 177 นะถือได้นั่งสบายมากเลยนะฮะ legroom headroom ต่างๆนะครับ นั่งสบายนั่งได้ 3 คนนะครับ ด้านหลังก็นั่งได้นะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับ นะก็ถือว่าใครที่มีครอบครัวขนาดเล็กนะ ตอบโจทย์ตอบโจทย์นะครับ ผู้หญิงก็ขับได้ ผู้ชายก็ขับดีนะฮะ เบาะแถวที่ 3 เนี่ยนะครับ สามารถวางของได้เยอะนะครับ วางของได้เยอะเลย แล้วก็นะครับ ใครที่สายแคมปิ้งก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะฮะ นะฝากด้วยเลยกันนะฮะติดต่อมาพูดคุยกันนะฮะดูฝั่งนี้หน่อยนะครับ นะผมบอกได้เลยว่า 2 คันนี้นะ ได้ไปคุ้มแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ นะจองในคลิปนี้นะฮะพี่ ถ้าดูคลิปแล้วสนใจนะพี่ติดต่อมาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ โทรมาหรือว่า add นะครับไลน์ add ของเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีทางแอดมินนะฮะ นะดูแลให้เรามีทีมงานขายนะฮะที่มีประสบการณ์นะครับ มากกว่า 20 กว่าปีนะครับ มีทีมงานฝ่าย service ให้นะครับนะผมบอกได้เลยว่าออกรถกับ SV Center Car ของเบ้งนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน รับประกัน 2 ปีนะครับ ส่วนลดพิเศษสำหรับคลิปนี้นะฮะจองเพียง 999 บาทเท่านั้นเองนะฮะส่วนลด 50,000นะครับรับประกัน 2 ปีนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันกับตัว Veloz 1.5 Premium Auto นะฮะปี 22 แล้วก็ปี 23 เลขไมล์หลักหมื่นนะฮะนะก็ก่อนจากกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมา SP Center Car ของเบ้งนะฮะก็ขอตัวลาไปก่อน มาชมกันใหม่คลิปหน้านะฮะว่าจะมารีวิวรถรุ่นไหนต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ